ภาพหลังกลับจากบ้านเด็กชายจ่อยค่ะพี่ๆน้องแป๋วแหวว <laughs> เหมือนละเมอว่าหยอกกันอยู่ค่ะพี่ๆดูค่ะ โอ้ยนอนกลางวันในรอบหลายเดือนค่ะ เจอศึกหนักมาค่ะพี่ๆ โอ้ยสงสารลูก <laughs> เอ็นดู สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายนะคะพี่ๆ นี่คือภาพหลังจากที่เด็กตาแป๋วกลับมาจากบ้านเด็กนักเรียนจ่อยนะคะ ไปเล่นด้วยกันไปบ้านน้องจ่อยวันแรกนะคะ กลับมาถึงก็จะประมาณนี้เลยค่ะนะคะ <laughs> กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ พี่ๆอากาศก็ดีด้วยนะคะ ลมคือมีลมมาเรื่อยๆนะคะ ในภาพอาจจะดูแดดแรงนะคะ ในวิดีโออาจจะดูแดดแรงแต่ว่าความจริงมันไม่ได้แรงเท่าในวิดีโอนะคะ พี่ๆน้องนิกปรับแสงเอานะคะ ดูสิดูสิ ปรับแสงเกินไปแล้วอ่ะนะคะ ตาแป๋วนะคะ หลับกลางวันนะคะ อันนี้ก่อนที่น้องนิกจะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ น้องได้หลับไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ส่วนพ่อแสนก็จัดการกับความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ <laughs> ตกมันเห็นลูกนอนหลับก็ไม่ก่อกวนลูกนะคะ ดูค่ะ ใช้งวงน้อยๆแคะขี้ตารู้ว่าแม่จะถ่ายคลิป <laughs> อันนี้คือตอนที่กำลังงัวเงียนะคะ พี่ๆจะตื่นแหล่ไม่ตื่นแหล่นะคะ อืม จะตื่นดีไหมหรือว่าจะนอนต่อดีนะคะ ดูค่ะ เออเอ็นดูตาแป๋วน็อกเลยค่ะ <laughs> ไปเล่นกับน้องจอยมาวันนี้นะคะ เมื่อยเลย อืม งัวเงียเลย ฝันว่าชกกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนี่พี่ๆ <laughs> ดูค่ะ เออ เออ จะอยากจะตื่นอยู่นะคะ แต่ว่ายังงัวเงียยังอยากเล่นอยู่นะคะ พี่ๆ ยังอยากแบบ ฟีลแบบอยากนอนเล่นนะคะ อืม ดูค่ะ นี่แน่ <laughs> เขาโยนดินเล่นแบบนี้ไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ พี่ๆ ตอนเขาจะโยนเขาจะรู้ตัวเขานะคะ เขาจะหลับตานะคะ อืม ก็ปัดฝุ่นปัดแมลงปัดอะไรของเขาไปนะคะ ตามภาษาเขานะคะ อันนี้ก็เพิ่งกินอิ่มด้วยดูพุงป่องๆเลยค่ะ กลับมาจากบ้านน้องจ่อยได้ประมาณยังไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะ กินหญ้ากินอะไร อิ่มแล้วก็หลับเลยค่ะ <laughs> งงเลยลูกสาว ได้ไปเดินเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ อาจจะเหนื่อยๆหน่อย ก็เลยกลับมาก็เลยนอน แล้วก็บวกกับบรรยากาศที่ดีด้วยนะคะ ก็เลยแบบเออ งีบสักแป๊บนึงนะคะ อืม อ๋อ สงสัยหลับจริงค่ะ <laughs> แต่ก็หลับไปได้งีบหนึ่งแล้วแหละนะคะ นี่ก็เหมือนตื่นๆเสียงนกเสียงพี่ตูบอะไรเป็นปกตินะคะ อืม อันนี้คือแบบเด็กน้อยงัวเงียนะคะ พี่ๆ จะตื่นดีไหม จะนอนต่อดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ อืม เด็กน้อยงอแงพ่อแม่นะคะ <laughs> เอ็นดูไอ้หมูอ้วนดูค่ะ หางเขาก็ปิ้วปิ้วปิ้วนะคะ ดูหูค่ะ อืม แต่ว่าแบบ ไม่อยากตื่นนะคะ อืม อยากนอนก็อยากนอน อยากเล่นก็อยากเล่น <laughs> ดู มาดูทางพ่อดีกว่าค่ะ พ่อก็อารมณ์ก็ นะคะ พี่ๆดูแลกันอย่างใกล้ชิดเนาะ อ่ะ ดูตาแป๋ว อยากเล่นก็อยากเล่นดูค่ะ นอนน้ำลายไหลเปล่านั่น อ้าปากดูค่ะพี่ๆ <laughs> เฮ้ย น้ำลายไหลไหมนั่น โอ้ย เจ้าหมู ถามว่าตอนกลางคืนน้องๆนอนกันยังไงนอนกันอย่างนี้เลยค่ะ พี่ๆ น้องช้างนะคะ นอนกันแบบนี้เลยค่ะ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่ากลางคืนจะหันหัวไปทางไหนหันตัวไปทางไหนอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองนะคะ แต่น้องช้างเวลาเขานอนหลับนะคะ ก็นอนกันแบบนี้แหละนะคะ อืม ลุกเปล่า ลุกเปล่า นอนอิ่มยัง อันนี้น้องนิกไม่ได้รบกวนเขานะคะ พี่ๆ น้องนิกถ่ายคลิปนี้ค่อนข้างที่จะไกลจากเขานะคะ น้องนิกซูมภาพเอานะคะ พี่ๆ ไม่รู้ว่าเขาเห็นน้องนิกไหมนะคะ อืม ซูมภาพเอาจากบนบ้านเลยค่ะ ตาแป๋วแหวว คือลืมตาอยู่นะคะ แต่ว่าลืมตาแบบตาปริบๆนะคะ นี่ เกาอุ่งนิดนึงแหละเนาะ <laughs> เฮ้ย เห็นนอนแบบนี้ก็น่าเอ็นดูนะคะ พี่ๆ น้องช้างเนี่ยมุมน่ารักก็มี มุมน่ากลัวเราก็ต้องระวังนะคะ อืม เห็นนอนเล่นแบบนี้ก็น่ารักนะคะ อืม <laughs> คือเขากินอิ่มนะคะ พี่ๆ ได้ไปเดินเล่นเดินออกกำลังกายเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องนะคะ กลับมาบ้านก็เพลียๆก็นอนนะคะ คือเขาแบบ เขาผ่อนคลายเขาสบายเขารู้ว่าที่บ้านนี้ก็คือปลอดภัยสำหรับเขาด้วยนะคะ ถึงกล้าที่จะล้มตัวลงนอนนะคะ ช้างบางเชือกที่ระวังตัวมากๆก็จะไม่ค่อยนอนกลางวันเท่าไหร่นะคะ แต่ตาแป๋วเนี่ยให้แต่ง่วงเนี่ยก็คือนอนเลยนะคะ บ่สนใจผู้ใดเด้อ <laughs> อ่า เนี่ยค่ะ ไม่ลุกจริงๆบ่เยอะนี่ พี่ๆว่าจะลุกไหมคะ จะลุกเร็วไหม อ้าว ไม่ได้หลับตานะคะ พี่ๆตาก็ปริบๆอยู่นะคะ แต่ว่ายัง ยังเหมือนยังไม่อยากตื่น ตื่นปะ โอ๊ะ ตกใจอะไร ตาแป๋วตกใจอะไรดูค่ะ หูกลางตั้งเลยค่ะ เอา เอาตกใจนก เสียงนกเสียงตาอ้วน <laughs> เอ้ย ตื่นขึ้นมาก็เล่นดินอีกแล้วค่ะ อ่ะ ให้กำลังใจตาแป๋วด้วยนะคะ พี่ๆตื่นแล้วจ้า
โอ้ลา เอา
ย เอา เวลาอยากนอนนะ อืม งวงเงียค่ะพี่ๆ อืม ตื่นมาแล้วก็อ้อนกันต่อค่ะ เจ้ากระปุกน้อย <laughs> เจ้ากระปุกตัวหน่อยน้อย
ไปเล่นดินกับพ่อไป
อืม งวงเงียงวงเงียนิดหน่อยค่ะพี่ๆ อยากเล่นกับพ่อก็อยากเล่น
วัน
อะไร
ลา
อะไรอ่ะ
หาง
หางหลุดอีกแล้วเหรอ
ง่ายเลย
ใครทำไมชอบดึงหางจังเลย แม่แม่จะตีแล้ว แม่แม่จะตีแล้ว ใครชอบดึงหาง
ไหน ไหน
<laughs>
ตัวเลย
หางหลุดทุกวันจ้า หางหลุดทุกวัน นอนนอนนอ
ไป เฮ้ยมวย
ตาแป๋วก็รู้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยผิดนะคะ ให้พ่อเขาดึงหางจนโลนหมดแล้ว โอ้ย จังแม่นเนาะ
ไม่ง่ายเลยเลยนี่แล้วแล้วดู
หางจะไม่เหลือแล้วขนหางเนี่ย <laughs>
ที
เอ้ย เดี๋ยวค่ะ
ง่าย
<laughs> พ่อแสนสุขรู้ว่ามีความผิดไปหลบอยู่หลังเสาแล้วค่ะ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ดึงขนหาง ดูตาแป๋ว รู้นะคะ เวลาเราสื่อสารอะไรไปเนี่ย น้องช้างเขารู้นะคะ พี่ๆว่าเราสื่อสารไปในแนวทางไหนว่าเขาผิดหรือเปล่าหรือว่าเขายังไงนะคะ พี่ๆเขารู้นะคะ เออ ใครเป็นคนพาดึงเนี่ยหืม พ่อแสนหรือเปล่า หรือว่าอีนางเป็นคนพาดึงหางกันเนี่ย เอ้ย ดูเขาพูดขอโทษค่ะ เออ หนูไม่ได้ทำ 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 แต่ละคน <laughs> เฮ้ย
ง่ายเลย พูดแล้วมันติดมากันว่าเลย นี่ไหน
แคะขี้ตาหน่อยนะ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 ควันหลง ควันหลง จะเตะ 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 จะเตะพ่อแสนแล้วนั่น เตะพ่อไม่ได้ลูก จะเตะพ่อยังไง ไม่เอา ไม่เอา เป็นสาวแล้ว หยุดเตะกันแล้ว หยุดเตะพ่อแล้ว <laughs> กระปุกมากค่ะ พี่ๆดูหน้านะคะ คอหายหมดแล้วไอ้เจ้าหมูเนี่ย เอา โอ้เขาหน่อย โอ้เขาหน่อย โอ้นางไม่ได้ทำ อย่าว่านางนะ เช็ดน้ำตาก่อน
ทุกวันเลย
หางมัน หางมันหลุดออกเอง หนูไม่ได้ ถอนขนหางนะ
ทุกวันเลย ตัดทิ้งแล้วเนี่ย
ที่เขาถอนขนหางนี่ก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะพี่ๆหนึ่งเลยก็คือเขาคันตรงบริเวณหางนะคะอาจจะมีเห็บเหานะคะ สองก็คือโดยนิสัยเขาชอบดึงอยู่แล้วนะคะชอบดึงขนหางอยู่แล้วนะคะสามก็คือพ่อแสนสุขหมั่นเขี้ยวนะคะดึงของลูกนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละนะคะพี่ๆจะประมาณนี้นะคะ
เรือใจควันในควันควันซ้ำเลยดิ
อืม ไอ้เจ้าหมูตอนนี้ยังจับไม่ได้นะคะว่าใครเป็นคนผิดนะคะไม่รู้ว่าเป็น
ได้ไงวิ่ง
พ่อแสนที่ดึงของลูกหรือว่าเป็นลูกที่ดึงหางตัวเองเองนะคะ
นี่ก็ดิ
เดี๋ยววันไหนได้รับคำตอบ จับโจรได้แล้วจะมาแจ้งพี่ๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวตอนกลางคืนต้องแอบดูลูกๆแล้วพากันคุยอะไรกันทำไม
แกดูตอนคืนก่อน
เอ่อขนหางหลุดร่วงทุกวันเลยนะคะ ขนหางตาแป๋วทำไมไม่ยาวสักทีทำไมไม่งอนเหมือนคนอื่นเขาสักทีนะคะ นี่คือเหตุผลหลักเลยนะคะพี่ๆทำไมขนหางตาแป๋วถึงไม่งอนไม่สวยเหมือนคนอื่นนะคะ ไม่รู้ว่าตาแป๋วถอนเองหรือว่าพ่อถอนให้นะคะ <laughs> เฮ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นเนาะ
ครับรู้ไง
แต่ละคนคือคักเออ หลุดทุกวันเลยค่ะ อืมตาอ้วนเอาอ้อยให้หนูหน่อยไหนวันนี้กี่เส้นอีกแล้วนี่
หก
โอ้โหทำแผนได้วงหนึ่งเลยนะเนี่ย ไหนนะ ให้พี่ๆดูยังไงจะชัดเนาะไหนล่ะ อ่ะโอเคต้องแบบนี้ถึงจะชัด นี่ค่ะพี่ๆ ดูค่ะ ถอนออกเองเลยนะคะ <laughs> โอ้ยตาแป๋วแหววเอ้ยตาแป๋วแหวว ไม่รู้ว่าตาแป๋วแหววถอนออกเองหรือว่าเป็นพ่อนะคะที่ถอนออกให้นะคะ อืมจับได้นี่จะต้องโดนไม้เรียวแล้วนะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย อ่ะ หมูอ้วนทั้งสองนะคะ ฝากให้กำลังใจเด็กน้อยคนดื้อทั้งสองด้วยนะคะพี่ๆผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องด้วยนะคะอันนี้เมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวาน
เอออันนี้เมื่อวานอะใส่ไว้ดีๆ เมื่อวานกี่เส้นละนี่ โอ้อันนี้เมื่อวานค่ะ
ทุกวัน
หลุดทุกวัน <laughs> โอ้ยเจ้าแมนดะ ฝากให้กำลังใจตาแป๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ